เอาละเดี๋ยวผมชั่งให้ดูครับนะให้ดูน้ำหนักเบาแค่ไหนนะรอกตัวนี้ราคา 699 157 กรัม ที่พิเศษคือผมไปเจอแบบนี้ นี่อันนี้เป็นรุ่นน้องใช่ไหมอันนี้เป็นรุ่นพี่ รุ่นพี่อยู่ด้านบนนะฝาเหมือนกันเดะเป็นรอก DC นะตัวเนี้ยแล้วตัวนี้เป็นแม่เหล็กใช่ไหมแกะให้ดู อ่ะแม่เหล็กครับ เดี๋ยวผมให้ดูไอตัว DC นี่ครับนี่ครับ spool ผมเอา spool จากรอก DC นะมาใส่รอกตัวนี้ แล้วเอาฝาของรอกตัว DC นะครับมาแปะอีกใส่กันได้ ให้ดู มีกิ๊กเสียง มีเสียงวีด นี่เป็นไงใส่ด้วยกันได้นะว้าวตัวนี้699เบรก5กิโลสเปคเหมือนกัน6+1 ball bearing อัตราทด 7.2 แต่ spool อ่ะใส่ด้วยกันได้เป็นรอก DC ได้ <laughs> พิกัดเดี๋ยวผมปักไว้ให้นะครับใช้ร่วมกันได้